นี่คืออะไรคะมาทายกัน สิ่งแรกที่เราเตรียมก็คือ สีผสมอาหาร แล้วก็ใส่น้ำลงไป1ช้อนโต๊ะคนให้เข้ากัน จะเกิดอะไรขึ้น คนแล้วเอามาเรียงต่อกันเลยค่ะ มาเรียงต่อด้านนี้เลยค่ะ ต่อไปก็คือดินร่วน ดินร่วน1ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำ1ช้อนโต๊ะ จะเกิดอะไรขึ้นคะมาดูกันค่ะเด็กๆค่ะ น้ำ1ช้อนโต๊ะน้องตรงเทียนกำลังผสมลงไปแล้วนะคะเทน้ำลงไปในดินร่วน1ช้อนโต๊ะแล้วก็คน ค่ะ แล้วก็คน ค่ะเดี๋ยวแม่เตรียมช้อนให้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะอธิบายส่วนผสมอื่นๆอันนี้ก็คือเกลือ1ช้อนโต๊ะแป้งมัน1ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะและน้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะ มาดูกันนะคะว่าตรงเทียนกำลังจะทำอะไรกันค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะ ปั๊มบางจากแก้วสวยๆอันนี้คือดิน คนแล้วนะคะผสมน้ำลงไปคนแล้วคนแล้วค่ะ คนทั่วแล้วค่ะวางได้แล้ววางเลย ค่ะเอาทิชชู่เช็ดก็ได้ เชฟจะได้คนส่วนต่อไป อันต่อไปคืออะไรคะพี่ตรงเทียนเกลือหรือเปล่า เกลือนะคะ ผสมกับน้ำ1ช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยค่ะดีมากค่ะเอาตะเกียบมาคนอีกรอบนึง ตุ๊ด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  คนให้ทั่ว คนให้ทั่วคนให้ทั่ว มันมากเลย พี่จงเทียนมันมาก โอ้โห ค่ะ ทั่วยังคะตั้งทิ้งไว้ก่อนก็ได้ค่ะพี่เทียนเดี๋ยวค่อยกลับมาคนใหม่ นะคะปล่อยให้มันละลายกับน้ำไปก่อนสักครู่หนึ่ง ตอนนี้เรา เริ่มการทดลองต่อไปก็คือ แป้งมันค่ะ1ช้อนโต๊ะเหมือนกันเมื่อผสมกับน้ำ1ช้อนโต๊ะ จะเกิดเป็นอะไรเปิดเป็นอะไร ใช่แล้วค่ะ ค่ะพี่เทียนเอาคนเลยค่ะ คนคนคน ค่ะ ทั้งหมดมีส่วนผสมทั้งหมด 6 อย่างนะคะ เด็กๆทบทวนอีกทีหนึ่งสีย้อมอาหาร สีผสมอาหารนะคะ ปลอดภัย ดินร่วน สีผสมอาหาร ดินร่วน เกลือ แป้งมันพี่เทียนเสร็จแล้ววางไว้ก่อนค่ะ น้ำส้มสายชูและน้ำมันค่ะ ต่อไปส่วนผสมที่ 5 แล้วก็คือน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูเป็นไง มีกลิ่นเป็นไงคะ กลิ่นมันเปรี้ยวๆไหมคะพี่เทียน น้ำส้มสายชู เทน้ำเปล่าลงไป แล้วก็อีกครั้งค่ะ คนให้ทั่ว คนให้ทั่วบุ้งมาดูการทดลองค่ะ ทั่วแล้วนะคะอันสุดท้ายค่ะ ก็คืออะไรคะ น้ำมันพืช น้ำมันพืชที่ตรงเทียนกำลังจะเอาน้ำ1ช้อนโต๊ะผสมลงไปแล้ว ทบทวนอีกทีนะคะ ส่วนผสมวันนี้มีสีผสมอาหาร ดินร่วน เกลือ แป้งมัน น้ำส้มสายชู และอันสุดท้ายพี่เทียนผสมลงไปแล้วนะคะ ก็คือน้ำมันพืช 1ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำ1ช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันโอเคค่ะ วางได้ เรามาดูส่วนผสมทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นใกล้ๆน้ำที่ผสมกับสีอาหารก็กลายเป็นสีเหมือนน้ำผสมอาหาร ดินร่วนก็เป็นดินเปียกๆหน่อย ลักษณะเป็นดินเปียกๆส่วนเกลือ
พอแล้วข้าว
ค่ะ แป้งมันก็ตกตะกอนหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูก็เข้ากันดีกับน้ำส่วนอันนี้เห็นได้ชัดเลย น้ำกับน้ำมัน ส่วนผสมทั้งสองอย่างแยกส่วนกันเด็กๆทายเข้ามาว่าการทดลองนี้คือการทดลองเรื่องอะไรในวิทยาศาสตร์ป.5 ดิน อันนี้คือดินนะคะ น้องเทียนกำลังสื่อสารอะไรกับครู คุณแม่ยังไม่รู้ อันนี้สีผสมอาหาร 1ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำ1ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันอีกที ที่พี่เทียนกำลังคนก็คือ เกลือ1ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำ1ช้อนโต๊ะ หรือว่าพี่เทียนกำลังทำเมนูพิเศษ มันคืออะไร มันคืออะไรมันคืออะไรโอ้โห
มันใส่ถึงน้ำ
คนละเอียดมากเลย คนขนาดนี้ มันคืออะไร มันคืออะไร ทายเข้ามาเลยค่ะ ทายเข้ามาเลย น่า คนไหนทายถูกคุณแม่มีรางวัลให้นะคะ ทิ้งเบอร์ไว้ ทิ้งเบอร์ไว้ในเพจ ทีวีออนไลน์ของเรานะคะ เทียนบุ้งบราเดอร์ คุณแม่มีรางวัลให้กับน้องๆที่ตอบถูกด้วย เข้ากันยังคะคุณพี่ คนแบบจริงจังอ่ะ คุณพี่ปล่อยไว้สักพักมันก็จะละลายคุณพี่ ให้คุณน้องช่วยคนแป้งได้ไหมคะ
แป้งคนเสร็จหมดแล้ว
ให้คุณน้องช่วยคนแป้ง คนค่ะ
อย่างกับนมอ่ะ
มันเหมือน
แล้วบุ้งอ่ะละเมอเผลอกินไปเนี่ยบุ้ง
พี่เทียนมีผู้ช่วยนะคะ ก็คือน้องตรงบุ้ง น้องตรงบุ้งช่วยพี่เทียนคนแป้งแล้ว 1ช้อนโต๊ะกับน้ำ 1 ช้อนโต๊ะ
นี่มันใช่นมใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เนาะ ใช่นมไหม มันคือแป้งผสมน้ำ มันจะกลายเป็นแป้งอะไรคะ แป้งเปียก
ครูรถครับทำหมดทุกอันแล้วครับ
พี่เทียนทำครบทุกอันแล้ว น้องมุ้งเสร็จยัง
ครับผม
และแม่จะมีรางวัลให้บุงไหมตอนที่บุงช่วยพี่
มีสิคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะน้องตรงบุ้ง
แต่ว่าจะมีรางวัลตอนตอบแทนช่วยพี่ไหม
มีสิคะ มีแน่ๆ
คืออะไร
อืมสรรหารางวัลจริงๆ
เลย มีรางวัลให้กับเด็กๆที่ตอบเข้ามาอย่างถูกต้อง แล้วก็มีรางวัลให้กับผู้ช่วยน้องตรงบุ้ง พี่โตเทียน
สองคนเลย
เอ๊ะมาดูสิ ใช่ อุ้ย แล้วก็มีหมาจีจี้ด้วย หมาจีจี้ช่วยอะไร ช่วยไม่ช่วย
ไม่ได้เลือกเลยอะแม่วันวันเอาแต่นอนกิน
เอาวันวันเอาแต่นอน วันวันเอาแต่นอน
แม่ มึงจัดการให้อยู่
ฮะ นี่แน่ นี่แน่ พี่เทียนกำลังเรียนเรื่องของการละลายของสารนั่นเองเฉลยนะคะ การละลายของสาร การละลายของสาร การละลายของสารในน้ำแต่ละประเภทมีการละลายอย่างไรและพี่เทียนกำลังตอบลงในตารางนะคะ
สาม
น้องๆคนไหนที่เรียนวิทยาศาสตร์ป.5 สามารถนำการทดลองนี้ไปใช้ตอบคำถามได้เลยค่ะ
แม่ แม่มันไอจี้มัน
โอเค เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน